ย้ายภาพการใส่บาตรหายไปจากผืนแผ่นดินไทยนะจ๊ะ ในทุกหนทุกแห่งเนี่ย หน้าบ้านเราควรจะมีโรงทานเล็กๆ มีโต๊ะตัวหนึ่ง มีขันข้าว แล้วก็มีที่ตั้งผลไม้ นะจ๊ะ แล้วก็ใส่ บาตร ตั้งผลไม้กับข้าวอะไรต่างๆใส่บาตรพุทธบุตรที่ผ่านมา ทำที่ใครมันก็ได้ที่เรา เพราะว่าต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน พระฝากชีวิตเอาไว้กับโยม โยมก็ฝากจิตใจเอาไว้กับพระ คือพระท่านก็คืออดีตคฤหัสถ์นั่นแหละ อดีตฆราวาส เคยมีชีวิตอย่างพวกเราเนี่ย แต่ว่า เมื่อบารมีของท่านถึงจุดจุดหนึ่ง ท่านก็ เบื่อหน่ายในเพศคฤหัสถ์ เราเห็นว่าชีวิตคฤหัสถ์มันคับแคบ แล้วก็ไม่เคยทำให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดกับชีวิตเลย มีแต่เครื่องพันธนาการของชีวิต พอถึงจุดอิ่มตัวท่านก็ลาออกจากเพศคฤหัสถ์ ยกฐานะของตนมาสู่เพศของบรรพชิต มาเป็นนักบวช ไม่ทำมาหากินหรอก แต่ว่าจะมาศึกษาหาความรู้ จากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งแทนตัวของพระองค์ เอามาสอนตัวเองเพื่อที่จะได้ ดับทุกข์หรือพ้นทุกข์ได้แบบพระองค์บ้าง และก็ เมื่อศึกษาเรียนรู้กระทั่งมีความรู้ในระดับหนึ่ง สอนตัวเองได้ฝึกตัวเองได้ดีแล้วก็ นำความรู้นั้นมาแบ่งปัน นะจ๊ะมาทำหน้าที่ของครูสอนศีลธรรม ให้แก่เพื่อนมนุษย์ทุกๆคน เพราะฉะนั้นนี่ อย่าให้ภาพนี้หายไปสองเราต่างเกื้อกูลกัน เหมือนสุภาษิต ข้าง รถรับจ้างว่าไม่มีท่านเราอด ไม่มีรถท่านก็เดิน ต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันสุภาษิตนี้ใช้ได้เสมอ นี่นะจ๊ะ โยมก็ฝากจิตใจไว้กับพระ คือพระมาศึกษาคำสอนดีแล้วฝึกฝนตัวเองพิสูจน์ได้ กระทั่งมีประสบการณ์ภายในว่า เป็นจริงอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนก็นำมาถ่ายทอด โยมก็จะได้ แนวทางในการดำเนินชีวิต ที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันกระทั่ง <coughs> ดับทุกข์ได้นะจ๊ะพ้นทุกข์ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ต่างก็เกื้อกูลกันพระไม่ใช่ตั้งขี้เกียจ หรือหมดปัญญาที่จะทำมาหากินแบบ ชาวโลกไม่ใช่อย่างนั้น ตราบใดที่นกกายังทำมาหากินได้ มนุษย์ยังทำมาหากินได้ แม้คนพิการ เพราะฉะนั้นท่าน ก็สามารถหากินได้ถ้าท่านอยู่ในเพศคฤหัสถ์แต่ถึงจุดอิ่มตัวดังกล่าวนั่นแหละ จึงเปลี่ยนภาวะ ยกระดับของชีวิตที่สูงขึ้น มาสู่เพศของบรรพชิต นี่นะจ๊ะ และขี้เกียจจะเป็นพระไม่ได้หรอก จะต้องมาทำความเพียร เพราะว่าการขบฉันอาหารที่ญาติโยมให้มาให้เนี่ย แล้วก็เช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัดดึกสงัดซัดมาม่าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อย่างนี้ก็เรียกว่าฉันด้วยความเป็นหนี้ แปลว่ามีหนี้ติดตัวจะต้องไปใช้ญาติโยม ใช้ยังไงล่ะเวลามาเกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ เอามาในโลกมนุษย์ใหม่เนี่ย ไม่มีโอกาสได้เป็นมนุษย์ แต่โน่นไปอยู่กลางท้องนา ไม่ได้เป็นเกษตรกร ถือกันไถแต่ว่าจะทำหน้าที่ลากคันไถ นะจ๊ะนี่ แล้วหน้าตาก็จะเปลี่ยนแปลงไป จะมีเขาอยู่บน หัว นะจ๊ะตามตัวจะมีขนยาวๆหยาบๆแล้วตัวก็จะรูปร่างแปลกๆยืนไม่ค่อยจะได้ ได้แต่เดินอย่างนั้นจะยืนสองขาแบบมนุษย์ไม่ได้ นะจ๊ะ นี่ เป็นวัวเป็นควายให้เขาใช้งาน เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่ law of กรรมาเขากฎเกณฑ์เขา ระบุเอาไว้เขาเซตโปรแกรมเอาไว้อย่างนั้น ดังนั้นขี้เกียจไม่ได้ต้องบำเพ็ญสมณธรรม ทำความเพียรเลย ทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทและก็เทศนา นี่แหละจ้ะ ศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วน้อมนำมาปฏิบัติกระทั่งมีประสบการณ์ภายในแล้วก็มานำมาถ่ายทอด อันนี้ไงต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน แล้วก็ พระภิกษุที่บำเพ็ญสมณธรรมกายวาจาใจทั้งสะอาดบริสุทธิ์ ตั้งแต่บริสุทธิ์ในเบื้องต้น ที่ตั้งใจจะทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ กระทั่งความบริสุทธิ์ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้น ความบริสุทธิ์นั่นแหละคือแหล่งกำเนิดแห่งเนื้อนาบุญ นะจ๊ะ ตอนที่เป็นท้องนาเนี่ย บางทีก็มีทั้งข้าวทั้งหญ้า บางนาก็มีข้าวมีหญ้าน้อย บางนามีข้าวมากมีหญ้าน้อยกว่านั้นอีก บางนามีแต่ต้นข้าวอย่างเดียวต้นหญ้าวัชพืชไม่มี นั่นนะจ๊ะ ก็จะให้ รวงข้าวที่อุดมสมบูรณ์ จิตใจของบรรพชิตก็เหมือนกันที่บำเพ็ญสมณธรรม บริสุทธิ์ในระดับไหนก็จะเป็นเนื้อนาบุญในระดับนั้นก็เป็นแหล่งแห่งบุญที่ ญาติโยมก็จะได้มีโอกาสไปเสียบปลั๊กกับท่านไปเชื่อมโยงกับสายบุญของท่าน กระแสทานแห่งบุญที่เกิดจากความอาการบำเพ็ญสมณธรรมของท่านเนี่ย ก็จะไหลผ่านชาร์จจากในตัวท่านมาสู่ในใจของเรา ดวงบุญดวงบารมีก็เกิดขึ้นในตัวเราเป็นมหาทานบารมี ซึ่ง ก็จะมีผลทำให้เรามีโภคทรัพย์สมบัติไปในภพเบื้องหน้า ไม่อดอยากยากจนนะจ๊ะ และคำสอนของท่านก็จะทำให้เรานี่ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิฎบาลไปสวรรค์มีสุขในปัจจุบันดังกล่าวนั่นแหละหรือดับทุกข์ได้ ต่างก็เกื้อกูลกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นใจภาพที่ใส่บาตรการใส่บาตรตักบาตรหายไปจาก ผืนแผ่นดินไทยนะจ๊ะ ต้องรักษาตรงนี้เอาไว้ให้ดีด้วยชีวิต